ແຟນເປັນຄົນໄທຄືກັນ. ເປັນຫຍັງເຂົາຈຶ່ງບໍ່ຢາກຈ້າງແຮງງານໄທ ບໍ່ຢາກຈ້າງຄົນໄທຄືກັນ? ກໍຍ້ອນວ່າຄົນໄທບໍ່ສູ້ງານ ບໍ່ສູ້ງານ ບໍ່ເອົາງານ ງານໜັກບໍ່ເອົາ ເງິນເດືອນ.
ล่าสุดสาวลาวทนแรงกดดันจากโซเชียลไม่ไหว ถึงได้ทำคลิปออกมาขอโทษชาวไทยทุกคนที่เคยอัดคลิปเย้ยคนไทยว่าทำไมคนไทยไม่จ้างคนลาวไม่ได้หรอก หรือว่าไม่จ้างแรงงานต่างด้าวไม่ได้ เพราะว่าคนไทยเป็นคนขี้เกียจ ในกรณีที่นางได้ออกมาพูด แต่ว่ากลับได้รับผลกระทบอย่างหนักและเสียหายอย่างหนัก เพราะนางเข้าใจผิดคิดว่าคนไทยขี้เกียจ แต่ที่จริงไม่ใช่เลย คนไทยที่ขยันและอดทน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคต เพื่องานที่ตนเองทำก็มีเยอะแยะ ถ้าเป็นอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นว่า คนไทยคงไม่เป็นนายของตัวเองหรอก ในฐานะที่แอดมินเคยทำงาน หรือว่าปัจจุบันก็ทำงานในไทยมาแล้ว 20 ปี บอกเลยเราไม่เคยคิดว่าคนไทยต้องเลือกเราเสมอไป เพราะว่าเราไม่เลือกงาน แต่เรากลับคิดว่าคนไทยคือคนที่มีพระคุณกับเราที่ให้โอกาสในการทำงานแก่เรา ใช้แรงงานในไทยมา 20 ปีก็ยังภูมิใจกับการที่ได้ใช้แรงงาน แต่ไม่เคยคิดว่าเขาจ้างเราเพราะว่าเราไม่เลือกงาน ตรงกันข้ามเลย กลับคิดเสมอว่าเขาคือคนที่มีพระคุณ แต่คลิปนี้กลับพูดผิดไป อาจจะเป็นเพราะแรงกดดันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ในมุมความคิดของแอดมินว่าเราไม่พูดแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าใครขี้เกียจใครขยัน มันเกี่ยวกับการที่เราทำสิ่งไหนแล้วรับผิดชอบสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนลาว พม่า เขมร กัมพูชา ทุกคนถ้าเราทำดีและทำให้เต็มที่และทำถูกต้องตามกฎหมาย เราก็ทำไปเถอะ
ສະບາຍດີ ລິນກໍຄືຄົນທີ່ຢູ່ໃນຄລິບທີ່ກຳລັງເປັນດຣາມາຢູ່ ນະ ຕອນນີ້ເນາະ. ກ່ອນອື່ນລິນຂໍອະທິບາຍໃນມຸມຂອງລິນເນາະ, ລິນບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາທີ່ຈະເຍີ້ຍຄົນໄທແຕ່ຢ່າງໃດ ແລະ ລິນກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພໃນການທີ່ໃຊ້ຄຳເວົ້າໃນການສື່ອອກໄປແບບບໍ່ຖືກຕ້ອງເນາະ. ລິນພຽງແຕ່ເຮັດຄລິບຕອບໂຕ້ຄົນທີ່ມາເມັ້ນໃນຄລິບລິນ ນະ ຕອນນັ້ນເນາະ ແລະ ລິນຍອມຮັບວ່າລິນຕອບໂຕ້ດ້ວຍອາລົມໂກດທີ່ເຂົາມາເມັ້ນວ່າໃນຄລິບລິນເນາະ. ລິນຍອມຮັບວ່າລິນຄິດນ້ອຍໄປໜ້ອຍເນາະ ແລະ ລິນກະບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາທີ່ຈະດ້ອຍຄ່າຄົນໄທແຕ່ຢ່າງໃດ ແລະ ລິນຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຄົນໄທທັງປະເທດ ແລະ ພີ່ຄົນນັ້ນເນາະ ແລະ ທຸກຄົນທີ່ມີສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງທີ່ທຳໃຫ້ເດືອດຮ້ອນ ຫຼືວ່າລິນເຮັດໃຫ້ເດືອດຮ້ອນເນາະ. ລິນຂໍ อนุญาตรับคำด่าคำติชมไว้แต่เพียงผู้เดียวเนาะ คนอื่นบ่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ เนาะ ลินขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว และลินต้องกราบขอโทษขออภัยกับทางแบรนด์หรือทางบริษัทที่สินค้าที่ลินถืออยู่ ณ ตอนนั้นเนาะ และลินจะมาชี้แจงเกี่ยวกับสินค้าที่ลินถืออยู่ในคลิป ณ ตอนนั้นเนาะ ลินจะมาชี้แจงแบบนี้เนาะ ลินบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับทางแบรนด์ หรือทางแบรนด์ทางบริษัทบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับลิน ลินบ่ได้มีบัตรตัวแทนตามกฎของบริษัท ลินเป็นเพียงลูกค้าที่ใช้แล้วเห็นผล และลินต้องกราบขอโทษไปยังบริษัท และคุณลินภัทร อภิวุฒิชัยเจริญ และคุณเพ็ญนภา ศรีวลาเนาะ ที่ทำให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียเนาะ ทางแบรนด์ทางสินค้าบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับลินทั้งสิ้นเนาะ ลินต้องกราบขอโทษขออภัย ณ ตรงนี้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เสียชื่อเสียงและทำให้เสียหายเนาะ และสินค้าเป็นแบรนด์ของคนไทย บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับลินทั้งนั้นเนาะ และลินต้องกราบขอโทษขออภัยคนไทยทั้งประเทศเนาะ ลินขอน้อมรับคำด่าคำติชมไว้แต่เพียงผู้เดียว คนอื่นบ่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ ลินขอกราบขอโทษขออภัย ณ ตรงนี้ด้วยเนาะ ແຟນເປັນຄົນໄທຄືກັນ ເປັນຫຍັງເຂົາຈຶ່ງບໍ່ຢາກຈ້າງແຮງງານໄທ ບໍ່ຢາກຈ້າງຄົນໄທຄືກັນ? ກໍຍ້ອນວ່າຄົນໄທບໍ່ສູ້ງານ ບໍ່ສູ້ງານ ບໍ່ເອົາງານ ງານໜັກບໍ່ເອົາ ເງິນເດືອນໜ້ອຍກໍບໍ່ເອົາເນາະ. ແບບນີ້ເຂົາຈຶ່ງເລືອກທີ່ຈະຈ້າງແຮງງານຄົນລາວ ຄົນຕ່າງຊາດ ກຳປູເຈຍ ຂະເໝນ ພະມ້າ. ແລະງານທີ່ຂ້ອຍຢູ່ປະຈຳ ວຽກທີ່ຂ້ອຍຢູ່ປະຈຳນີ້ ເພິ່ນບອກເລີຍວ່າບໍ່ເອົາຄົນໄທເຮັດງານນຳກັນເດັດຂາດ ບໍ່ຈ້າງແຮງງານໄທເດັດຂາດເນາະ. ແລະທີ່ສຳຄັນ ກ່ອນທີ່ເຈົ້າຈະບອກວ່າເຈົ້າບໍ່ຈ້າງແຮງງານລາວ ຖາມກ່ອນ ຖາມແນວນີ້ກ່ອນ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ດູຖູກເນາະ ຖາມແນວນີ້ກ່ອນວ່າເຈົ້າມີທຸລະກິດຫຍັງເປັນຂອງຕົວເອງເນາະ. ເຈົ້າມີທຸລະກິດຫຍັງເປັນຂອງຕົວເອງ ແລະມີຄົນລາວຄົນໃດທີ່ເຂົາບອກວ່າ ເຂົາເວົ້າວ່າເຂົາຢາກໄປເຮັດວຽກນຳເຈົ້າແດ່? ກ່ອນທີ່ຈະບໍ່ຈ້າງແຮງງານລາວ ຫຼືແຮງງານປະເທດໃດ ຄວນມີທຸລະກິດເປັນຂອງຕົວເອງກ່ອນເນາະ.
ส่วนตัวของแอดมินคิดว่าเราไม่ควรให้ค่ากับการที่คนอื่นขี้เกียจขี้คร้าน แต่เราควรให้ค่าในงานที่เราทำ ในอาชีพที่เราทำ ในความขยันของเราเอง ไม่ใช่คนอื่นให้การช่วยเหลือ แต่กลับไปดูถูกดูแคลนคนอื่นว่าเขาไม่อดทน เขาไม่ขยัน เลือกงาน ขี้เกียจ อันนั้นคือความคิดที่ผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาก็ยังได้มาขอโทษสำนึกผิดเนาะ FC ก็ควรจะยกโทษให้เขาก็แล้วกันนะคะ ในส่วนตัวของแอดมินคิดว่าเราไม่ควรพูดตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว เราควรจะให้เกียรติให้ค่ากับทุกๆคน กับนายจ้าง กับทุกงานที่เราทำ ไม่ใช่ว่ายกตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเราขยัน เราอดทน สามารถที่จะเลือกงาน สามารถที่จะอยู่ไหนก็ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น จะคิดว่าคนไทยไม่จ้างแรงงานต่างด้าวไม่ได้ ขาดแคลนแรงงานต่างด้าว เศรษฐกิจของเขาจะไม่ดำเนินต่อไป เราไม่ควรคิดแบบนั้นนะคะ เราควรคิดว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีอาชีพ มีรายได้ เราควรจะทำสิ่งนั้นและยกย่องสิ่งนั้นให้ดีที่สุด แต่ไม่ควรจะไปดูถูกดูแคลนในอาชีพของคนอื่น หรือในการที่เราเลือกคนคนนั้นให้มาทำ อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ เพราะว่าแรงงานปัจจุบันนี้บอกเลยนะ ถ้าเรามั่นหน้าหรือว่ามั่นใจในตัวเองเกินไป มันก็อาจจะเป็นผลเสีย แต่ถ้าเราคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราทำวันนี้ให้มันดี โดยที่ไม่ไปพูดว่าใคร โดยที่เจ้านายไม่เลือกเรา เจ้านายเลือกเรา เจ้านายจะไม่มีวันที่จะไม่เลือกเรา จะเลือกเราแค่คนเดียว จะไม่มีวันจ้างใคร มั่นใจในตัวเอง ถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าว ธุรกิจของคนไทยจะไปต่อไม่ได้ อย่างโน้นอย่างนี้ เราทำปัจจุบันนี้อะ ถ้าเราขาดเราไปสิ เขาจะทำได้ไหม เขาคงทำไม่ได้หรอก ต้องมีเรา ห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาดในสถานะการคนทำงาน เราต้องคิดว่าเขาพึ่งเรา เราพึ่งเขา น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า แบบที่น้องคนนี้หรือว่าคนนี้ออกมาพูดเนาะ เขาก็อาจจะมีความโกรธแค้นหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็เขามาพูดแบบสำนึกผิดแล้ว แล้วก็ในฐานะก็โอเคเนาะ ก็ยกโทษให้เขานะคะ คลิปนี้แพรวาก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ